นี่ครับ
นี่ก็กำลังทยอยเอาลงนะครับ ตามลำดับ
นี่ก็จะเป็น
นะครับ
ของ ช่างรักนะครับคนรักว่าว
ตัวผมกับเวียดแล้วนะครับมันสิทำอยู่
คนร้อยเอ็ดนะครับแต่มาทำ
อ่ะ
รับราชการที่จังหวัดอุบลนะครับ
ตัวนี้ของพี่รักนะครับ
นี่ครับ นี่ครับ คนสาวอยู่นู่นนะครับนู่นครับ ครับจะลง คนสาวอยู่นี่ครับ มาตรฐานจริงครับว่าวของน้องรักครับ สวยงามนะครับ นี่ก็เป็นกระหาง หางจากทีมงานสแยนะครับนี่ครับเป็นหางกระดาษนะครับผมใครสนใจก็ ต่อมาได้นะครับนะครับ ผิวสวยมากครับผมครับ เหมือนไม่แพ้หางใบตาลเลยนะครับผม ในอย่างคือทนกว่าใบตาล เยอะครับหลายเท่าเลยครับ เกี่ยวไม่ขาดเหมือนใบตาลนะครับใบตาลนี่ขาดเลยครับครับ โอ้สาวนิ่มมากครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่จากตัวเอ็ดสวยงาม สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ นี่ครับ ของว่าว
สวยมากครับผม
สวยเลยครับ